โอเคครับเราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่องใส่ไปไว้ให้ในหม้อเอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ พลาสติกต่างๆแกะออกได้หมดเลยครับ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะออกได้เลยนะครับ ยังไงก็ต้องแกะก่อนใช้งานเนาะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่กระดาษที่หุ้มมาโดนความร้อนและความชื้น จะทำให้แกะออกค่อนข้างยากครับ มาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้2ระบบครับไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ครับเสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับแดงบวกดำลบเวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคีบที่แบตเตอรี่แดงบวกดำลบเหมือนกันใช้แบต12 โวลต์นะกรณีถ้าจะใช้แบตเตอรี่ครับแล้วก็ห้ามสลับขั้วเด็ดขาด แบตเตอรี่ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ การใช้งานสวิตช์จะเป็น3 step แบบนี้ ตรงกลางคือปิดครับเคาะมาขวามือตัวนี้เราเลือกเป็น220 โวลต์ตัวนี้เป็นระบบไฟบ้านเนาะ มาการกดรอบที่เหมาะสมครับจุดสีแดงหมุนมาให้ตรงกันมอเตอร์ปรับกดเร็วได้ ตรงกลางคือปิดเข้ามาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่แล้วครับ การล้างทำความสะอาดนะครับดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟนะครับทางร้านรับประกันให้1 ปีมีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยหลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับหม้อก็ยกแล้วก็ดึงออก ไปล้างเหมือนภาชนะทั่วไปสกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ หัวเตาแก๊สตัวนี้ก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ ในส่วนหัวแก๊สต้องสะอาดนะครับเมื่อไหร่ที่หัวแก๊สสกปรกจะทำให้ความร้อนตกได้แล้วเปลวไฟจะเปลี่ยนเป็นสีส้มสีแดง ตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับซันไลต์ก็เพียงพอครับแล้วก็ใช้วาล์วแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ ในคลิปที่ส่งให้ก็จะมีบอกว่าแรงดันสูงและแรงดันต่ำต่างกันยังไงเลือกใช้ถูกต้องนะครับผม ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด มาดูครับเห็นไหมว่าตรงนี้มันขยับได้ สุดก็คือแบบนี้สีดำเต็มๆ2ช่อง ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ เห็นไหมถ้ากรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เปลวไฟจะเปลี่ยนสีเลยสังเกตง่ายๆ ปรับให้ช่องอากาศเปิดสุดจะได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ ความแรงไฟในการใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับส่วนการทำป๊อปเปล่าใช้ไฟแรงได้เลยครับไม่ต้องห่วงยิ่งไฟแรงยิ่งดี mushroom ถ้าไฟแรงจะทำให้แตกกลมใหญ่ครับ โอเคครับ